ก็ได้ เพื่อนมึงไม่ต้องบันทึกวิดีโอ หยุดพัก มึงหยุดพักก่อน ก็คือมันเป็นหยัง อยู่ดีๆ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปใหม่ ก็คือแมปออบบี้หอคอยจ้ะ แมปเนี่ยก็คือแมปสบายๆ ของคนทั่วไปเลยที่มาเล่นโรบล็อกครั้งแรกๆ คนเล่นโรบล็อกครั้งแรกต้องเจอแน่นอน นี่คือผมเป็นมือเก่า ผมก็ต้องเล่นเป็น เดี๋ยวนะ ไม่มีวันตายหรอก เชื่อผม ถ้าผมตายผมจะเป็นเกย์ ไม่ตายหรอก เชื่อผม ผมไม่อยากเป็นอะไรนะ เป็นซิกม่าหรอก ผมไม่อยากเป็นซิกม่า ผมจะเป็นคนเนิร์ด เพื่อจะได้เป็นคนฉลาด ความจริงผมก็ไม่เป็นคนฉลาดอยู่แล้วอะ จะได้เกรด 4 ทั้งวันเลยอะ ห้ามลอกข้อสอบเด็ดขาด เมื่อคุณสอบตก ว้าย ไม่ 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 ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คือตายของจริงอะ แบบ ว้าย เกย์ โจทย์ใหม่มาแล้ว มา ผมมีคำถามไหม ผมมีคำถามจะมาบอกทุกคนว่า เมื่อทุกคนเรียนจบแล้วทุกคนจะทำอะไรสิ่งอย่างแรก อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิป เดี๋ยวผมมาอ่านนะครับ เดี๋ยวผมตอบกลับด้วยนะ ถ้าผมคิดไม่ออก ที่ผมมาเล่นแมปนี้ก็คือ แมปสร้างเรือที่ผมอัดไว้อะ เน็ตมันไม่ดีอะ ผมก็เลยต้องมาอัดอันใหม่ ก็คือแมปนี้เลย แมปหอคอย กระโดด กระโดด อุ๊ย จุ๊บ ตรงนี้แหละที่ผมพลาดเมื่อกี้ จุ๊บ จุ๊บ อันนี้คืออะไรอะ อุ้ย อุ้ย วันนี้คือมันจะลอยไม่ใช่เหรอ มันควรลอยไม่ใช่เหรอ เออ อันนี้คือมันจะทำให้สปีดรัน ผมอยากเล่นมีม แมปนี้จะสนุกหน่อยก็คือแมปหอคอย ไม่มีเพื่อนจะเล่นแบบนี้แหละ เขาอยากมีเพื่อนเหมือนพี่กบเลี่ยนหลามากเลย ก็คือพี่กบเลี่ยนหลาเขาจะมีเพื่อนเล่นด้วยใช่ไหม เออ ก็ใช่ไง ไลฟ์สด อ๋อ ไลฟ์สด นี่ก็คือมันจะขยับเอง มันทำยังไงอะ โอ๊ย ว้า ว้าว What the hell ผมตกได้ไง ผมตกได้ไง What? What? ผมขอเล่น map ใหม่ก่อนนะ เกิดใหม่ เกิดใหม่ ขอเล่นแบบนี้แล้วกัน แบบนี้ เออ ฮะ เป็นหยัง โอ้ย นานเกิน มันกำลังโหลดอยู่นะครับ <laughs> โหลดอยู่ อึจึบอะจึบอะจึบอะจึบ โอ้ มีคนกลางด้วย จึบอ๊อบอะจึบอะจึบอะจึบ <laughs> วันนี้ผมจะมาทำเสียงโดราเอมอน ไม่ อะไรวะ ลืมชื่อแล้ว อ๋อ ลืมชื่ออะไรนะ ที่มันอยู่ในการ์ตูนอะไรนะ ไปคลิป อ๋อ ไปขี้เมา เออ เพลงขี้เมานี่แหละ เพลงขี้เมา วันนี้ เจ้าเจ๋งแก้ว เจ๋งแก้ว เล่นต่อครับ กระโดดข้าม โดนไปหนึ่งอันไม่เป็นไร มาไปตรงนี้ดีกว่า นี่เจอคนดังบอเนี่ย มันใช่คนดังบอเนี่ย เหมือนคุ้นๆเลย มันเคยเห็นอะ อะเจิบ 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 แฟบ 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 วูบ หลบซ้ายขวา อะแฟบ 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 ว้าย ไม่ตก ทุกคนครับ ถ้าผมตกอีกนะ ทุกคนเรียกผมว่า ไก่เลยครับ ไก่ ไก่อะ เออ เรียกผมไก่เลย ผมมีวันตกละ มันมีดาวให้ดูผมก็รู้ ไม่ ผมไม่มีวันตกละ ถ้าผมตกทุกคนต้องเรียกผมว่าไก่นะครับ ผมไม่ตกกับเสื้อผม ไม่ เสื้อผม เสื้อผม กูชอบ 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 เจ็บ เดินเฉยๆ ผมจะไม่ตก ผมจะไม่เป็นไก่ จะเป็นหมาอย่างเดียว หมาก็คือที่เราไปจีบคนอื่นแล้ว เขาเรียกเราว่าหมา แล้วก็จะเศร้า ครั้งหนึ่งผมเคยมีแฟนตอนอยู่อนุบาล 3 แล้วเขาย้ายโรงเรียน ผมก็นั่งเศร้าอยู่ ป.1 เหงาเหงา ก็คือผมยังเรียนไม่จบครับ ผมมาอัดคลิป เพราะผมอยากมีผู้ติดตามตอนนี้แหละ ก็ผมเห็นพ่อผมเขาอะไรนะ ทำคลิป ผมก็เลยอยากทำคลิป ก็เลยทำคลิปบ่อย ได้ทุกคนเห็นปัจจุบัน อันนี้ทำยังไงอ่ะ มันต้องลอยไม่ใช่เหรอ ว้าว เจ๋งแจ๋วว่ะ เออ มันไม่ลอยอ่ะ ทุกคนช่วยผมด้วย หรือมันจะหลอกผม ทุกคนครับ หรือใช้ลูกโป่งวะ ใช้ลูกโป่งเปล่าอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ โอ้ ใช่จริง แป๊บ ฮะ ฮะ เอ้า คืออะไรอ่ะ ผ่านแล้ววะ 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 What the hell ผ่านแล้ววะ ผมภาษาอีสาน ผมเป็นคน ตาต่อไป แต่นี่มันจะยากหน่อยนะ ไปจุ๊บ เฮ้ย เจ็บ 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 เอ้ย เจอคนเดิมอีกแล้ว เจอคนเดิม ใช่คนเดิมบอกว่า เหมือนด่านใหม่มาก โอ้โห เจอคนเดิมอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอหยุดพักก่อน หยุดพักก่อน เออ ไปต่อลูกพ่อ อะจึ๊บ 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 อะแฟบ อะแฟบ อย่าเรียกผมไก่ เออ จบคลิปนี้ด้วยคำว่า ไก่ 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 เดี๋ยวผมไปหาเลเซอร์ก่อนนะ หาเลเซอร์ก่อน จะจบคลิปนี้ด้วยเลเซอร์ เลเซอร์ วันนี้ผมจะจบคลิปนี้ด้วยเลเซอร์ จบคลิปนี้ด้วยคำว่าไก่ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว